เวียนส่งข้าวมา ไม่ต้องเดินนะ ไม่ต้องเดิน เวียนส่งข้าวมา ฝั่งริม เนี่ย ฝั่งในสุดได้แล้วแจ้งเพื่อนนะครับ ไม่ต้องเดินนะ เวียนจานข้าวส่งไป พอเราพวกเราแจกจานกันไปก่อนแล้ว จอนช้อนส้อมเก็บไว้กับตัวเนาะอ่ะพร้อมแล้วเนาะอ้าวเทียนจะกินสามจานเลยลูก
ครับวันนี้น้องๆรุ่งอรุณนะครับ มาทำกิจกรรมที่ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรอบที่สามแล้วครับ ก็มากันทุกปีนะครับ น้องๆจากโรงเรียนรุ่งอรุณพระรามสองนะครับจะทำกิจกรรมแล้วมาทำอาหารกันเองนะครับ แล้วก็ล่องวันนี้ล่องเรือทานอาหารเลยนะครับ อาหารที่อยู่ในอยู่ในเรือนั่นก็คือเป็นอาหารที่เขาทำกันเองด้วยนะครับ
เราได้ก่อน